มาเปลี่ยนคำดูถูกนะครับ จากคนที่เขาเก่าบอกว่าคุณไม่มีวันมีบ้านได้ ให้มีบ้านได้นะครับ ตื่นเต้นทุกอริยาบถอย่างแน่นอนนะครับ ในการมีบ้านหนึ่งครั้งในชีวิตนะครับ เดี๋ยวมาชมครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมคนที่เขามีบ้านได้นั้นเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาชมกันครับ มีคนเคยดูถูกนะครับ คุณเพ็ญนภาว่าจะไม่ได้บ้านใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วเขาพูดยังไงนะฮะ
บอกว่า มึงอย่าไปไหนมึงมีปัญญาพอเหรอ
โอ้โหคำนี้โดนนะฮะ โดนแล้วก็จุกฮะ แต่วันนี้บางทีลูกค้าก็เลยอยากรู้สึกระบายความรู้สึกแบบนี้ออกมาเพื่อให้คนได้มีบ้าน ถูกไหมฮะ นะครับ อันนี้ก็ทำได้สำเร็จแล้วครับ ก็เป็นของขวัญคริสต์มาสด้วยนะครับ แล้วก็ปีใหม่ด้วยนะครับ happy ครับ ครับผม และก็มีหนึ่งคำถามเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับว่าผมทำอย่างไรทำไมมันถึงจบที่ผมทันที ประสบการณ์นะครับ ในงานธนาคารผมเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาชมลูกค้าพูดครับนะครับว่า เดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ ก่อนที่ไปยื่นเอกสารนะครับนะครับ มาแล้วเจออะไรบ้าง แล้วผมทำให้ลูกค้าท่านนี้บ้างครับ จนได้มีบ้านนะครับ ครับในในส่วนนี้ครับที่ลูกค้าได้เจอผมนะครับ แล้วในความหมายที่ผมบอกกับทางคุณเพ็ญนภาว่านะครับ เจอแล้วจบที่ผมเลย โดยที่นะครับไม่ต้องไปสอบถามที่ธนาคารนั้นเป็นอย่างไร คุณเพ็ญนภาลองอธิบายนิดหนึ่งครับในความหมายของคุณเพ็ญนภาครับ
ก็คือว่า คุณต้นน่ะเขาจะมองไม่ไม่เหมือนแบบไงอะไม่เหมือนที่อื่นนะนะ
ครับ
ที่อื่นเขาอะเหมือนดูไม่ออกแต่คุณต้นน่ะดูเอกสารออก
ครับ
ว่าเราควรจะปิดตัวไหนไปทำเรื่องอันไหนมาเราถึงจะผ่าน ไม่ผ่าน
นี่คุณเพ็ญนภาเคยไปปิดมานะครับ ปิดแล้วยังกู้ไม่ได้นะครับ จริงไหมครับ
ใช่ จริงค่ะ
ไม่ใช่ว่าปิดแล้วกู้ได้นะครับ ผมต้องต้องเรียนตามนี้ก่อนนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ บางท่านเข้าใจผิดว่าโอ๊ยมันมีปัญหาไปปิดแล้วมันกู้ได้ไม่ใช่นะครับ อย่าเข้าใจผิดเพราะนี่คือหลักฐานว่าแกเคยปิดมา ปิดมาตั้งแต่เดือนไหนนะครับ ประมาณช่วงที่เจอมีนาเมษาใช่ไหมจนตุลามาเจอผม ถ้าปิดแล้วกู้ได้ป่านนี้คงได้บ้านไปแล้วแน่นอนครับ ถูกไหมครับ
ผ่อนผ่อนไปหลายงวดแล้วนะ
อ่าครับวันนี้ก็ในความหมายของคุณเพ็ญนภาได้บอกว่าเจอผมเนี่ย แล้วไม่ต้องถึงแบงค์เนี่ยคือความหมายแบบนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่
ในเรื่องของการที่ว่ารับทราบนะครับทุกเรื่องนะในในส่วนของระบบธนาคารนะครับ เพราะว่าผมเคยเป็นอดีตรองผู้การสินเชื่อ เพราะนั้นตรงเนี้ยสำคัญที่สุดที่ทำให้เขามีบ้านนะครับ ก็ขอบคุณคุณเพ็ญนภาอีกครั้งนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
แล้วไปยื่นมาตั้งแต่เดือนมีนาคมหกสิบสามครับมาเจอผมตุลาคมเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาชมต่อครับ อืม
ไม่น่าเชื่อ
ใช่ไหมฮะ ถึงบอกว่าบางทีมันมีเรื่องที่แบบพีคกว่านั้นครับถึงบอกว่าถ้าเจอบางคนที่ไม่เข้าใจไปเนี้ยลูกค้าข้าม
ใช่
step ของการไม่อนุมัติจนไม่ได้บ้านอย่างแน่นอนถูกต้องไหมฮะ เพราะว่าเรื่องของบ้านเนี่ยมันเป็นเรื่องของการแข่งขันเชิงเชิงดอกเบี้ยครับ เรื่องกับของ paper เรื่องเอกสารถูกไหมครับวันนี้คุณเพชรภาเป็นหนึ่งตัวอย่างครับของเกสชั้นดีที่ว่ามาเจอผมแล้วก็ได้บ้านไปนะครับ โดยที่ไม่ต้องผ่านระบบของธนาคารนะครับ จนลูกค้าบอกเหลือเชื่อมากนะครับ ไม่คิดว่าจะผ่านได้เพราะเจอมาหนักจริง ๆ แล้วสุดท้ายผ่านได้เป็นอย่างนี้แหละครับ ตรงนี้นะฮะ
ไม่ได้
ไม่ได้เงินจองคืนด้วยนะครับ ก็ถูกยึดเงินจองไปนะฮะนี่ครับคือสิ่งที่เรียกว่าประสบการณ์ชีวิตนะครับ ที่เจ็บช้ำใจที่สุดครับ บอกให้คอยคอยคอยประวิงเวลาแล้วไม่ได้บ้านเป็นอย่างไร มามาฟังครับ แล้วช่วงนั้นรู้สึกกังวลใจไหมฮะ
กังวลเขาก็แค่บอกว่า คอยก่อนนะคะ รออีกหนึ่งเดือนแล้วเขาก็ปล่อยเราไปเราก็เลยบอกว่า
ครับ
ถ้างั้นน่ะ ขอเอกสารคืนได้ไหมไม่เอาแล้ว
ครับ นี่แหละครับถึงผมถึงบอกว่าการมีบ้านหนึ่งครั้งในชีวิตนะครับ มันต้องเจอแล้วจบนะฮะแล้วคุณจะมีความสุขหนึ่งครั้งในชีวิตครับมีเพื่อนบอกเพื่อนมีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้องมีญาติบอกญาตินะครับ ให้มาเจอผมคุณต้นนะครับ และคุณจะมีความสุขที่สวรรค์ของคนมีบ้านครับ สวัสดีครับ